ดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัด Patong Fight Night ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายนครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการ MOHAMAD DANIAL ครับนักชกจากมาเลเซียจะเจอกับ JOLIO CALLIRGOS กับนักชกจากสเปนนะครับ น้ำหนักนั้น136 ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง 167 ต่อ 174 นะครับอายุ 20 ต่ออายุ 31 15 ไฟต์ครับชนะ 12 แพ้ 3 นะครับทางฝั่งของ MOHAMAD DANIAL ส่วนฮูลิโอนั้น 43 ไฟต์ครับชนะ 26 แพ้ 14 เสมอ 3 ครับ นักชกจากสเปนครับ คู่ที่ 2 ที่ผ่านมานั้นวันโมฮัมหมัดซาบรีนะครับนักชกจากมาเลเซียเปิดหัวได้สวยเหลือเกินครับ
จังหวะตบฮุกซ้ายครับ
โอ้โหฮุกซ้ายนี่เหมือนรถถังไหม
จังหวะฮุกซ้ายแล้วก็ทางด้านใจก็ต่อยซ้ายแต่ว่าของ
หมัดฮุกถึงก่อน
หมัดฮุกถึงก่อนครับของโมฮัมหมัดซาบีถึงก่อน
โอ้โห
จบเกมเลยครับ
เหมือนรถถังเลยนะฮุกซ้าย
ใช่ฮุกสังคัตซาเครุ
โอ้โห ฮุกซ้ายอันตรายครับต้องบอกว่านี่ครับมวยหมัดนี่ได้ อย่า หลายคนบอกมวยหมัดได้เปรียบจริงๆแล้วอาวุธมวยไทยเนี่ยหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้ารู้จักวิธีการออกอาวุธเนี่ยได้เปรียบหมด
คืออันตรายทุกอย่าง
ใช่ครับ
อยู่ที่ว่า
เขา
ใช้ได้ถูกวิธีไหม
เรียกนวะอาวุธ
ถูกต้องครับ
นะฮะ นี่คือ Patong Fight Night นะครับ ก็ท่านกำลังติดตามชมผ่านทางช่อง 5 นะครับ ผ่านจาก สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์สุทธิกุล เรามีมวย 5 วันนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับเป็นมวยไทย 4 วันก็คือวันจันทร์ศึก PK วัน Monday Night โดยเล็กภูเก็ตหรือวันนิพนธ์วิชัยดิษฐ์วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทุพร้อมทีมงานพฤหัสบดีก็ Patong Fight Night โดยโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่อง 5 ถ่ายทอดสด แล้วก็ปิดท้ายที่วันเสาร์นะครับมวยไทยกับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทุพร้อมทีมงานส่วนวันอาทิตย์นะครับเป็นป่าตองคอมแบทนะครับเป็นมวย MMA ผสม kickboxing ผสมมวยไทยนะครับต้องบอกว่าเป็นการต่อสู้ที่หลากหลายนะครับวันอาทิตย์นั้นเป็นการนำเสนอ วิธีการทำงานแบบใหม่นะครับ ทั้ง 5 รายการนั้นเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปาบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนึกถึงนายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับต้องขอบคุณวีนัมอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้าและอุปกรณ์มวยไทยที่ส่งอุปกรณ์สวยๆมาร่วมสร้างความยิ่งใหญ่กับ Patong Fight Night นะครับ Patong Fight Night ต้องขอขอบคุณพลเอกกิติสมสนั่นผู้กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ขอบคุณท่านโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ขอบคุณท่านธีรพงษ์ช่วยชูนะครับปลัดจังหวัดภูเก็ตพร้อมทั้งผอ.ธนวุฒิเพชรละครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ต ที่ให้การสนับสนุนสนามมวยป่าตองด้วยดีเสมอมาครับ นี่ครับผู้พันแมนสวิเศษกิจครับ
อืม
วงการมวยนั้นมีผู้พันแมน สองคน
อืม
ที่ผู้พันแมนนี่ทำค่ายมวยสอวิเศษกิจนี่ยาวนานนะ ยาวนานมากแล้วก็เป็นคนที่รักมวย ค่ายมวยสอวิเศษกิจนี่มีทั้ง มาเลเซียเขมร ของแกนี่นานาชาติเลยนะ
นานาชาติรู้สึกว่าช่วงก่อนลาวก็มีนะ
ลาวก็มี
ใช่สวิสกิจ
ลาวก็มี แล้วสอวิเศษกิจแล้วแต่ละคนนี่ต้องบอกว่า แข็งแรงแข็งแกร่ง มีคุณภาพแล้วครับนะ มาดูครับว่า MOHAMAD นั้นจะมีคุณภาพ เหมือนกับ ทางฝั่งของวัน MOHAMAD ซาบรีหรือเปล่าครับ
ก็ชื่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าตามหลังนั่นมันมีสร้อยของมันก็คือ MOHAMAD DANIAL ครับ เล่นฐานล่างก่อนเลยครับคู่นี้รูปร่างนี่มา อาจจะต่ำกว่าไม่เยอะครับ
โอ้พยายามจะเล่นงานฐานล่างนะครับ MOHAMAD ขยับเข้าหาแล้วครับ ฮูลิโอ พยายามจะเบียดนะ เล่นงานฐานล่างเหมือนกันครับฮูลิโอนักชกจากสเปน
พูดถึงสเปนครับก็บอกว่านี่ถ้าเป็นฟุตบอลนี่ ห่างกันเยอะนะพี่อ้นนะ <laughs> แต่วันนี้มาสู้ในรูปแบบ muay thai
มวยไทย โอ้โห MOHAMAD พยายามจะเล่นงานบริเวณพับนอกพับในแล้วครับ ตบด้วยหมัดฮุกแล้วโอ้โหเจอ หมัดขวาสวนเหมือนกันครับฮูลิโอก็มีดีเหมือนกันครับอ้าว
โอลิ โอ คาเลกอสครับสังกัดเอกเมืองนนท์ <laughs> ไม่ธรรมดาครับ
มีลูกถีบเบรกไว้ด้วยนะครับ ฮูลิโอเกี่ยวได้นี่ครับหมัดฮุกซ้ายแม่ นักชกต่างชาตินี่ผมสังเกตหลายรายแล้วก็ฮุกซ้ายลำตัวนี่เป็นลูกที่อันตรายของเขานะ
ครับ signature ก็คือถ้า ถีบจังหวะถีบซ้ายแล้วจะโดนฮุกซ้าย ถ้าคนถีบแล้วไม่ดึงขากลับนะฮะ ถีบปั๊บโดนจับปั๊บโดนฮุกซ้ายทันที ก็คือเขามีลูกแก้ลูกกัน
เอาอุ้ยหมัดขวาของMOHAMADแล้วพยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 ครับเอาแล้วฮูลิโอสวนด้วยหมัดคืนแล้ววางซ้ายโอ้แลกกันมันเลยครับ
ว่าจังหวะโดนหมัดครั้งแรกออกเป๋นิดหน่อยแล้วก็ตามเลยครับ แหม คนนี้นี่โอ้โหครับนี่ครับโอริโอก็เดี๋ยวกาดซ้ายเดี๋ยวกาดขวา
หลอกให้คู่ต่อสู้งงนะครับ
อย่าว่าแต่นักผู้ต่อสู้เลยครับผู้บรรยายหน้าจอนี่ก็ยังงงเลย
Mohammadขยับ Mohammadนั้นซ้ายธรรมชาติเลยครับพยายามจะเบียดเข้ามาโอ้แล้วมีกัดซ้ายกัดขวาเหมือนกันครับ โอ้โห อย่างที่เอฟบอกแล้วผู้บรรยายนั้นงงครับ
<laughs> นี่ครับ ยิงผู้บรรยายสองท่านนี่แหมพักผ่อนน้อยอยู่ด้วยนะพี่อ้น
หมดยกครับ ดูภาพช้าๆนะครับจังหวะตบฮุกซ้ายแล้วลงล่างของ Mohammad แล้วถีบซ้ายเกี่ยวแล้วนี่ครับจังหวะฮุกซ้ายบริเวณลำตัวของฮูลิโอแต่เจอโต้ครับ ดึงแล้วพยายามจะคืนครับดูครับ จังหวะต่อยหมัดของ Mohammad นั้นแม่นยำนะครับ แล้วครับ ซ้ายมาขวาไปคนละดอกคนละทีครับ
Ladies and gentlemen, it's our next competition we have the championship Patong Fight Night is with 128 pound between the warrior from Estonia and the warrior from France. เอาละครับคู่ต่อไปก็เป็นการชิงแชมป์ Patong Fight Night ครับในพิกัด 128 ปอนด์ครับระหว่างนักชกจากเอสโตเนียครับคาโรลินาอาร์มเจอกับ เอสซาวันลอดครับจากฝรั่งเศสครับแล้วก็ขอบคุณครับมิสเลียน from จากประเทศอังกฤษครับให้เกียรติโชว์เข็มขัดแชมเปี้ยน Thank you Miss Leon from England. Thank you very much. Thank you.
ยกที่2ครับ Mohammad เดินหน้าลงล่างทันทีครับ แม่พยายามจะเจาะยางของ ฮูลิโอแล้วครับสายขวาพับนอกพับในครับเป้าหมายนั้นอยู่ที่บริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายของฮูลิโอครับฮูลิโอเอาโตคืนบ้างเจอหมัดสวน พยายามจะเกี่ยวครับลูกเจาะล่างของ Mohammad เอาแล้วก็ทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับ
คู่นี้ก็บอกว่านี่แหละครับ The Brutal Unlimited ครับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดครับของจริงของแท้ครับโอ้โห
โอ้แต่ฮูลิโอนั้นแกมีแข้งซ้ายที่อันตรายเหมือนกันครับ ดึง สายตายังดีอยู่ครับโอ้กลายเป็นคู่มวยที่สนุกเลยครับคู่นี้อ้าววงในว่าไง มวยจากสเปนครับมวยจากยุโรปนะครับโอ้โหล็อกในได้เหนียวครับ
เกาะติดคิดตังหรือเปล่าครับ ภาษามวยเขาบอกว่าเกาะติดคิดตัง โอ้โหครับ ผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ
MOHAMAD ขยับ MOHAMAD นั้นวงนอกแกดีนะครับแต่วงในนี่ดูครับ ฮูลิโอพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ แข็งแรงแข็งแกร่งครับนักชกจากสเปน MOHAMAD โยกฮูลิโอก็ไม่หนีครับ โอ้ถูกคู่จริงๆครับต้องชื่นชม ทีมงานของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่แล้วครับว่าคัดสรรมานี่ ยอดเยี่ยมครับ
อยากดูมวยมันต้องวันพฤหัสครับ Patong Fight Night ททบ 5ครับจัดหนักจัดเต็มเลยครับอ้าว
โอ้แม้แต่มอไซค์ รับจ้างยังพูดถึงนะครับที่ ภูเก็ตเนี่ย ผม มีโอกาสเดินทางไปคุยนะครับโอ้โหก็บอกว่าพฤหัสนี้ต้องดู Patong Fight Night ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ตอนนี้นี่แฟนคลับทั่วประเทศนะพี่อ้นนะ
โอ้โหจังหวะ ฮุกซ้ายของฮูลิโอครับ MOHAMAD ขยับลงล่างครับ MOHAMAD นั้น signature ของแกเลยครับลูกเจาะยางขว้างกระจก แต่ฮูลิโอดึง ฮูลิโอนั้นกาดซ้ายบ้างกาดขวาบ้างครับ
คือทั้งคู่นะครับเดี๋ยวกาดซ้ายเดี๋ยวกาดขวาครับนี่ดูแกเตะยังเก๊ๆกังๆนะพี่อ้นนะแต่ว่าเวลาจับวงในแกเหนียว
เอาละครับลงล่างบ้างแล้วครับนักชกจากสเปน คุณเตะได้ฝ่ายเดียวได้ยังไงผมก็เตะเป็น
นี่ครับ ต้องบอกว่าผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ ของมันโดนกันได้ครับ
ขยับวางแข้งขวาครับฮูลิโอ เบียดมาวางซ้าย MOHAMAD วางขวาไม่โดนครับโอ้สายตายังดีครับหมดยกที่2ครับ
แล้วครับมาดูภาพช้าๆครับนี่หมัดขวาครับ
พยายามจะเบียดมาโอ้โหดูครับจังหวะสวนหมัด แล้ววางแข้งขวา MOHAMAD นั้นลงล่างครับฮูลิโอนั้นขึ้นบนแล้วนี่ครับจังหวะฮุกซ้ายของฮูลิโอแล้วเกี่ยว แล้วลงล่างบ้างครับ ทิ้งด้วยหมัดขวาเติมด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับMOHAMAD โอ้แลกกันมันเลยครับคู่นี้ แลกกันสนุกเลยครับ โอ้โห ที่น่าชื่นใจคือ Patong Fight Night ทุกค่ำคืนวันพฤหัสบดี อัดแน่นด้วยแฟนมวยชาวต่างชาติ นะครับ
นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงครับมวยไทย มรดกโลกครับ
ยกที่3ครับว่ากันต่อครับมาเลเซียกับสเปน
แข้งขวาครับอ้าว วัดกันที่การยืนระยะเลยครับ
โอ้โหดูครับแก เกาะแล้วล็อกมาเสียบเลยครับ
มา Mohammad ออกลูกไม่ค่อยชอบวงในนะพี่อ้นนะ
ฮูริโอพยายามจะลงล่างพยายามจะต่อยในเกมของตัวเองนะครับแต่ดูครับ Mohammad เปลี่ยนการ์ด ทั้งคู่โอ้โหจังหวะทิ้งด้วยหมัดซ้ายของ
โอ้
Mohammad
โอ้โหครับอ้าว โดนหมัดเหมือนกันครับ
โดนต่อโดนเลยครับอย่างที่เอฟบอกครับของมันโดนกันได้ครับ Mohammad เบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายพยายามถีบซ้ายครับฮูริโอทิ้งด้วยหมัดขวาสวนครับแม่สวนหมัดกันได้เสียวเลยครับ
โอ้โหครับนี่คือเกมวัดใจครับเกมวัดใจครับ Mohammad นี่หวังที่หมัดจริงๆครับ
โอ้แล้ววงในนี่ดูครับฮูริโอแกอาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ เหน็บด้วยเข่า Mohammad เตะซ้ายโดนกระจับ จังหวะฮุกซ้ายของฮูริโอแล้วไม่มีลูกงงแงให้เห็นเลยครับ โดนก็โดนครับว่ากันใหม่ครับ พอรู้ว่าคู่ต่อสู้นั้นไม่ได้ตั้งใจ
ครับผมก็คือมันไม่ฟาวนะแต่ว่าเขาบอกมันไม่แฟร์และก็มันก็ไม่เจตนาด้วยครับ
เอาละครับขยับเดินบ้างนะครับฮูริโอ ไปลงล่างเจอแข้งขวาเอาละครับเจอหมัดสวน โอ้แลกกันมันเลยครับอยู่ที่ใครโดนใครแล้วครับ
เสียบมาครับรู้เขารู้เราเอาขวางและแทงเหมือนกันครับ ทำท่าจะดีครับ
โอ้โห ลูกดักเสียบของฮูริโอนี่ทำได้ดีครับ พยายามจะปักศอกเจอศอกอ้าวเจอศอกโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับ จังหวะหลุดจังหวะหลวมของ Mohammad ครับ ฮูริโอนั้นฉกฉวยจังหวะได้ดีเลยครับ อย่างนี้นี่ว่ากันไม่ได้นะครับ เพราะยังอยู่ในเกมไม่ได้ซ้ำเติม
อย่าหันหลังอย่าหันหลังกีฬาลูกผู้ชายครับข้างหลังไม่เอา
ใช่ <laughs> เอาแล้วก็พยายามจะลงล่างกับมัวมาเจอกันซ้ายหน้า โอ้แกเปลี่ยนการซ้ายขวาทั้งคู่เลยครับดูครับ มีหมัด 1-2 สวน โอ้หมัดเบียดเข้ามาพยายามจะลงล่างครับอ้าว โอ้โห ประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับลูกเจาะยางของมูฮัมหมัดหมดยกครับ
แล้วก็มาดูภาพช้าๆครับ ฮุกซ้ายก็ไปเต็มๆเหมือนกันครับ และก็เจอแข้งซ้ายของทางด้านโอลิเวอร์ครับมาพยายามต่อยหมัด1 2 3ครับ นี่ครับโดนเอาคืนครับ หน้าสะบัดไปเลยครับ จังหวะแลกหมัดครับ กระจามด้วยศอกครับและจังหวะนี้ครับ
โอ้
กรรมการไม่ต้องเบรกเลยครับ
มีฉุนเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้นะลูกนี้ไม่ได้ซ้ำเติมนะครับ บอกว่าอยู่ในเกม อย่างที่เอฟบอกนะครับมวยไทยนั้นห้ามหันหลังเด็ดขาด
ใช่ครับ
นะครับ โอ้โหอนินเมตา
แหมตอนนี้เป็นพี่ใหญ่ไปแล้ว เมื่อไหร่จะมีไฟนั่นนะ
<laughs> เป็นนักชกที่มนุษยสัมพันธ์ดีนะ
ใช่ครับ
อนินเมตานักชกจากอินเดียครับเอาละครับยกที่4ครับ เดินทางมาดูกันต่อมาชมกันต่อครับความสนุก ความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัด Patong Fight Night ครับ
ก็ผลัดกันได้ผลัดกันโดนมาโดยตลอดแล้วครับ
เอาละครับ
เอามาแข้งขวาครับ แข้งขวาก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าจังหวะวงในเนี่ยเป็นของโอลิเวอร์ครับ
เอาละครับขวาเจอขวา คนละดอกคนละที โมฮัมหมัดเบียดเข้ามาฮูลิโอโอ้โหเอาละครับแข้งขวาเจอหมัดสวน
แข้งขวาทำได้ดีเหมือนกันครับโมฮัมหมัด
ฮูลิโอลงล่างจังหวะดึงของฮูลิโอแม่ลงล่างเจอขวาสวนครับ ขยับ ซ้ายกับขวาวาง พอเปลี่ยนการ์ดปั๊บนี่เปลี่ยนทั้งคู่เลยครับ พยายามจะลงล่างเจอฮุกซ้ายครับฮูลิโอเกี่ยวแล้วฮุกแล้วเสียบด้วยเข่า ตีตี โมฮัมหมัดก็พยายามจะโต้ด้วยเข่าครับแต่ดูครับจังหวะขวางและตีของฮูลิโอนี่แกทำได้ดีครับ
หันไปมองทีมงานเลยครับเจอวงในเข้าไปครับ
จะเอายังไงดี
จะเอายังไงดีเนาะอ้าวนี่ครับ
โอ้โห
แข้งขวาแกก็ทำได้ดีเหมือนกันครับ
โอ้โหแล้วดูครับจังหวะหมุนเหลี่ยมและตีของฮูลิโอ พยายามจะตั้งกำแพงคาแล้วครับโมฮัมหมัด โอ้
ต้องถือว่ายังไม่ห่างนะพี่อ้นนะ
ยังครับยังครับ ยังดูไม่ออกยังโยนเหรียญขึ้นบนอากาศแล้วครับ
ยังเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับนี่ครับแข้งขวาครับโอ้โห
โอ้โห อ้าว ฮูลิโอขยับเข้าหาแล้วครับ โมฮัมหมัดโยกขยับ ตบด้วยหมัด 1-2 แต่ speed การออกอาวุธของฮูลิโอนี่ต้องบอกว่าดูครับแล้วมาแล้วครับแข้งซ้ายดอกที่2ดอกที่3ครับขยับโยก แข้งขวาของโมฮัมหมัดแข้งซ้ายของ ฮูลิโอ เบียดเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 ครับแต่ยังไม่โดนครับ
ตอนนี้เป็นแข้งขวาบ้างครับ มา จังหวะดักแทงครับถือว่าทำได้ดีครับโอริโอ
แก ไม่ได้มีหมัดกับแข้งอย่างเดียวนะครับเผลอๆแล้วแกเสียบด้วยเข่าด้วยครับนักชกจากสเปนแล้วครับนี่ครับหมัดขวาสวนหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับโมฮัมหมัด ฮูลิโอดึงแล้วคืนด้วยหมัดฮุก แข้งมาโอ้มีหมัด
อ้าวโดนหมัดเป๋ครับเป๋ อัปเปอร์คัตครับอ้าวมีฮุกมา
โอ้โห โอ้โห หมดยกครับ
ยังได้เสียวครับ
มาดูภาพช้าๆนะครับนี่ครับจังหวะประสานแข้ง แล้วเกี่ยวได้ตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ มาเป็นชุดเลยครับนักชกจากสเปน แล้วนี่ครับจังหวะ วางแข้งขวาแล้วพยายามจะสวนด้วยหมัดครับ ดูครับจังหวะโอ้โหแล้วล็อกใน ยกสุดท้ายของ มวยคู่ที่ 3 ของรายการครับ มาเลเซียกับสเปน
เอาละครับมาดู ยกสุดท้ายครับ
พยายามจะจ่อล่างเหมือนเดิมแล้วครับ MOHAMAD ฮูลิโอไม่หนีเลยครับขยับกระแทกหมัดยับซ้ายแล้วลงล่างฮูลิโอทีบ เจอ MOHAMAD ทีบครับจังหวะกระแทกหมัดยับพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดขวาแล้วอ้าวตบด้วยฮุกซ้ายเลยครับฮูลิโอ โอ้โหแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกใน โอ้แลกกันมันเลยครับ MOHAMAD เดินหน้าต่อขยับวางแข้งขวาเกี่ยวได้ตบด้วยฮุกซ้ายครับแล้ววางแข้งซ้ายวางแข้งซ้ายครับเกี่ยวได้โอ้โห จังหวะ speed การออกอาวุธของฮูลิโอนักชกจากสเปนนี่ทำได้ดีนะครับ แต่แข้งขวาของ MOHAMAD นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับโดยเฉพาะหมัดขวานะครับ ฮูลิโอนั้นสวมหมวกกันน็อกแน่นเลยครับ แล้วก็พยายามจะทิ้งด้วยหมัดแล้วเจอแข้งซ้ายดึงแล้ววางซ้ายครับฮูลิโอพยายามจะถีบไว้แล้วล็อกในเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้าย
ตอนนี้ต้องเร่งเต็มที่เลยครับ MOHAMAD DANIAL ครับ สวมหมวกกันน็อกแน่นเลยครับโอลิโว
MOHAMAD ขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวา ฮูลิโอเปลี่ยนมาเป็นกัด ขวาออกบ้างแล้วเป็นมวยซ้ายบ้าง จังหวะล็อกโอ้แล้วล็อกแล้วแกเสียบเลยครับ แกตีทั้งที่ยังไม่ต้องจับ นะครับ
ไปมีเสียวตอนปลายยกที่4นะมีเป๋นิดหน่อย
ขยับโยก MOHAMAD เบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาเจอหมัดซ้ายครับเจอฮุกซ้ายแล้ววางแข้งซ้ายครับฮูลิโอ MOHAMAD เอียงข้างเข้าหาเลยครับ กะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเลยครับ
ต้องบอกว่าหัวใจนี่ผ่านทั้งคู่เลยครับ เอาละครับ ต้องหาจุดนี่ครับโอ้ยฮุกซ้ายครับแม่ หน้าสะบัดไปเหมือนกันครับ
โอ้โหเอาแล้วครับพยายามจะเร่งเกมแล้วครับโมฮัมหมัด แต่ดูครับฮูลิโอวางซ้ายขยับ ทิ้งด้วยหมัด 1-2 ฮูลิโอโอ้โหครับโมฮัมหมัดพยายามจะเร่งเกมแล้วครับ เอาดูตาแกครับ
พยายามจะเถียงต้องเถียงครับ เสียวไส้ติ่งเหมือนกันนะครับ
ยังมีแข้งซ้ายอยู่ครับฮูลิโอ แล้วก็หมัด 1-2 พยายามจะฮุกซ้ายบริเวณลำตัวทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้โหแล้วฮุกซ้ายแม่หน้าสะบัดไปเหมือนกันครับโมฮัมหมัด ยอดเยี่ยมครับ โอ้โหกูดไฟเลยครับ แลกกันตั้งแต่ยกแรกนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับแพ้ชนะนั้นเป็นเรื่องของเกมกีฬา เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้แล้วก็ดีใจกับผู้ชนะด้วยครับยินดีกับผู้ชนะนะครับ ดูครับ มาดูภาพช้าๆนะครับ นี่ครับจังหวะฮุกซ้ายครับเจอฮุกซ้ายเหมือนกัน เสยอัปเปอร์คัตตบด้วยหมัดฮุกเจอหมัดฮุกครับ ลงล่างเจอหมัดขวาตรงแล้วฮุกซ้ายครับโอ้โหหน้าสะบัดน้ำกระจายนะครับ แต่นี่ก็พยายามจะสวนด้วยศอกขวานะครับฮูลิโอ แล้วเสยอัปเปอร์คัตแม่ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับ สุดยอดของเกมการชกแล้วนี่ครับฮุกซ้ายของฮูลิโอเล่นงานโมฮัมหมัดหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับ
Ladies and gentlemen, after five round is action. Under referee Pricha Chanket, Sopon Banmile and Wutipat Chumkun keep the same score. Keep the winner 49 and lose 48. The winner by unanimous decision. On the winner and the champion, blue corner, Julio Callejo from Spain. And could you please, Mr. Shaw from Greece, keep the champion belt. And congratulations again for the new champion from Spain, Julio Callejo.